ไอ้เรื่องกัญชาสังเกตนะฮะเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาไม่พูดถึงเรื่องกัญชา
อืม
เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อนไม่แตะคุณอนุทินเขาก็ประกาศชัดนะฮะแถลงคร่าวๆว่าเขาก็จะโฟกัสที่เรื่องปากท้อง
อืม อืม
เรื่องของการแก้ปัญหาหนี้ของประชาชนเรื่องของเอ่อความสัมพันธ์ไทยกัมพูชาใช่ไหมฮะเขาก็จะเรียงลำดับความสำคัญได้ดีแน่นอนว่าถ้าดูจากผลงานที่เคยทำไว้ทั้งกระทรวงสาธารณสุขกระทรวงคมนาคมสมัยลุงตู่ปัจจุบันก็มีกระทรวงมหาดไทยเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าน่าเป็นห่วงถ้ามาบริหารประเทศแล้วถ้าเกิดบังเอิญว่าภายใต้สถานการณ์นี้เนี่ยสมมุติว่าคุณอนุทินเนี่ยเขาเดินเกมได้ดีการที่เขาจะไปเดินเกมในช่วงอภิปรายไม่ไว้วางใจในการที่จะไปส่งเทียบเชิญหรือซื้อตัวบรรดาสสของเพื่อไทยบ้างหรือของพรรคอื่นบ้างแล้วก็รวมแต้มเพื่อโหวตให้ตัวเองผ่านการอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยก็ไม่น่ายากแต่ทีนี้อย่างไรก็ตามปรากฏว่าเขาเดินเขาเดินเขาอยู่เป็นเขาเดินเกมเป็น
อืม อยากจะถามมุมมองเรื่องของสถานการณ์การเมืองก่อน ก่อนที่จะไปว่ามันจะส่งผลยังไงต่อเรื่องของตลาดทุน
ครับ
รวมถึงหุ้นอะไรบ้างที่น่าสนใจหลังจากนี้ไปอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับครับ
สถานการณ์ตอนนี้เหมือนเหมือนน้ำเงินแบบเบอร์ แต่ว่ามันเริ่มมีกลิ่นอะไรบางอย่าง การอภิปรายไม่ไว้วางใจมันจะมาแล้วหรือเปล่า หลังจากนี้ในเรื่องของการชิงเวทีนะ ก็ก็คือพูดง่ายๆว่าสีน้ำเงินเนี่ยจะต้องใช้เวลาตรงเนี้ยนะประมาณ สี่ถึงหก เดือนเนี่ยนะครับในการสร้างผลงาน ขณะเดียวกันคู่แข่งที่สำคัญก็คือสีส้มที่เรามองว่าสีน้ำเงินกับสีส้มเนี่ยสุดท้ายต้องชิงความเป็นหนึ่งในการเลือกตั้งแน่นอน แต่ว่าสีแดงก็ยังไว้วางใจไม่ได้ว่าอาจจะมีทีเด็ดอะไรที่จะมาแซงโค้งอีกไหม
ครับ
คุณปิงมองยังไงกับการเมืองในตอนนี้ฮะ
ครับ
ขอฟังความเห็นหน่อย
เขาเอาเรื่องแรกก่อนเรื่อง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 ของอภิปรายไม่ไว้วางใจ
อืม ครับ
ครับคือการยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยตามกฎหมายเขาก็ให้ยื่นได้นะครับเอ่อปีหนึ่งก็ตกครั้งหนึ่งอะนะครับแต่ว่าเอ่อถ้าเราจะต้องยื่นมันก็ต้องรอการเปิดประชุมสภาในสมัยถัดไปก็น่าจะประมาณเดือนธันวา
อืม ครับ
อ่าฉะนั้นถ้าจะมีอุบัติเหตุอะไรอะพี่ก็ก็ก็ไปลุ้นตอนธันวาซึ่งมันก็พอดีพอดีกับ สามสี่ เดือนอยู่ดี
อืม
ไม่ต้องไปเร่งร้อนมากนะครับแล้วถ้าเกิดบังเอิญว่าภายใต้สถานการณ์นี้เนี่ยสมมุติว่าคุณอนุทินเนี่ยเขาเดินเกมได้ดีนะครับอ่าสนใจโฟกัสที่ปัญหาตรงหน้าอ่าปัญหาปากท้องอะไรเงี้ยแล้วเขาเนี่ยทำคะแนนนิยมได้ดีซึ่งทำได้นะเดี๋ยวจะอธิบายว่าทำไมทำได้นะครับ
อืม ครับ อืม
ถ้าทำได้ดีปุ๊บการที่เขาจะไปเดินเกมในช่วงอภิปรายไม่ไว้วางใจในการที่จะไปส่งเทียบเชิญหรือซื้อตัวบรรดาสสของเพื่อไทยบ้างหรือของพรรคอื่นบ้างแล้วก็รวมแต้มเพื่อโหวตให้ตัวเองผ่านการอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยก็ไม่น่ายาก
ครับ
อ่า อันนี้ถ้า อันนี้ไม่นับ ไม่นับคะแนนจากส้มนะ นี่ต่างว่า
อืม
ถ้าเขาไม่ได้ทำอะไรจนเกินเลย ผมว่าส้มเขาก็ไม่โหวตคว่ำให้ ไม่โหวตคว่ำหรอก มันดู มันดูเป็น คือถ้าเราสังเกตอะครับ พรรคประชาชนหรือพรรคก้าวไกลอะ เขาก็ไม่ได้แบบสะเปะสะปะในการที่จะโหวตอภิปรายไม่ไว้วางใจนะครับ
ครับ อืม
ถ้า ถ้าเกิดสมมุติว่าตัวนายกรัฐมนตรีเองเนี่ยทำได้อย่างเต็มที่ทำอย่างดีที่สุดแล้วอะ ผมเชื่อว่าเขาไม่เล่นการเมืองอะไรบ้าๆบอๆแบบนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องการโหวตอภิปรายไม่ไว้วางใจก็ผ่านไม่น่ามีอะไร แต่ถ้าจะมีก็คงเป็นเรื่องของการที่ เฮ้ย คุณอนุทินรวมไปถึงคุณเนวินนะนะครับ เอาสองคนเนี้ยเขาจะเดินเกมการเมืองอ่ะจากนี้ในรูปแบบไหน
ครับ
นะครับ เอ่อ จะบริหารประเทศในรูปแบบไหน อันนี้สำคัญ ซึ่งแน่นอนว่าถ้าดูจากผลงานที่เคยทำไว้ทั้งกระทรวงสาธารณสุข กระทรวงคมนาคมสมัยลุงตู่ ปัจจุบันก็มีกระทรวงมหาดไทยเนี่ย ก็ต้องยอมรับว่าน่าเป็นห่วง ถ้ามาบริหารประเทศ
อืม
อันนี้เอาตรงๆ
ยังไงอะ ยังไง
อันนี้เอาตรงๆ อัน อันนี้เราพูดมากไม่ได้ว่าน่าเป็นห่วงยังไง
อืม
ถ้ามี ถ้าพี่ป้อมมีเพื่อนเป็นหมอ
ครับ
ผมว่าหาได้น้อยคนนะ ที่เขาจะปลื้มคุณอนุทิน
อื
<laughs> อันนี้พูดอันนี้พูดตรงเลยไหม
มนึกออกนึกออกช่วงโควิดด้วยเนาะอืม
พูดตรงเลยไหม เออ
อืมอืม อืมอืม
ผมก็เจอ ผมก็มีพี่หมอหลายคน ผมก็
ครับ
โอ้โห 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 แต่ละคนก็นะ
อืม
เขาก็เขาก็
ใช่ใช่เขาบอกว่าทำงานทำงานกับคุณหมอยากนะ เพราะว่าคุณหมอแต่ละท่านก็คือเก่ง
อ่า อ่าก็เราก็จะเห็นว่า
อืม
เอ้ย การทำงานของคุณอนุทินสมัยตอน เอ่อ ภูมิใจไทยคุมคมนาคม
อืม
คุมสาธารณสุข และปัจจุบันก็ได้เคย เอ่อ คุมมหาดไทย รวมไปถึงหลายๆกระทรวงเนี่ยนะครับก็ถ้าให้มาบริหารประเทศอะก็น่ากลุ้มใจ
อืม
เอาตรงๆ
อืม ครับ
แต่ทีนี้อย่างไรก็ตามปรากฏว่าเขาเดิน เขาเดิน เขาอยู่เป็น เขาเดินเกมเป็น
อืม
อ่ะ คือผมว่าเขา เขาเดินเกมแบบไม่โง่อะพี่ คือเขาเห็นบทเรียนจาก
อืม
เอ่อ คุณทักษิณกับพรรคเพื่อไทยมาแล้วว่า เมื่อคุณมีโอกาสได้เป็นรัฐบาลนะแล้วมีภารกิจสำคัญที่ต้องจัดการเนี่ย
อืม ครับ
ถ้าไม่โฟกัส แล้วไปโฟกัสที่ปัญหาตัวเอง หรือโฟกัสที่เรื่องอื่นเนี่ย แล้วปล่อยโอกาสให้หลุดลอยไปสุดท้ายแล้วอ่ะ
อืม
เวลาโดนคว่ำเนี่ย มันหนัก
อืม
ยกตัวอย่างเช่น ตอนที่เพื่อไทยเป็นรัฐบาลใหม่ๆ เมื่อสองปีที่แล้ว ตอนคุณเศรษฐามา
ครับ
เราก็มองกันว่า เฮ้ย โอ้โห เพื่อไทยแม่งคงต้องใช้สรรพกำลังในการที่จะฟื้นฟูเศรษฐกิจขึ้นมา
อืม
เพราะว่าถ้าไม่สามารถฟื้นฟูความเชื่อมั่น
อืม
ไม่สามารถฟื้นฟูเศรษฐกิจได้ การเลือกตั้งครั้งต่อไป พรรคก้าวไกลมาแน่นอน
อืม
อ่ะ เพราะตอนนั้นคะแนนความนิยมพรรคก้าวไกลสูง
อืมจำได้จำได้
แล้วก็พรรคเพื่อไทยก็ไปเตะตัดขาแล้วก็จัดตั้งรัฐบาลได้
อืม
โอเคไหมครับ
อืม
อ่า เฮ้ย
ครับ
ได้อำนาจรัฐไปแล้ว น่าจะต้องแบบเร่งทำผลงาน แต่สิ่งที่เราได้เห็นตลอด สอง ปีที่ผ่านมาก็คือ เป็นอย่างที่เห็นนั่นแหละฮะ
อืม
คือมันเป็นช่วงเวลาที่สูญเปล่า
อืม
ไม่ได้เลยเลยนะครับ
ครับ
มีแต่เสียกับเสีย
ครับ
เพราะว่า
อืม
เอ่อ เราไม่รู้สึกว่าชีวิตเราดีขึ้น ชีวิตเราแย่ลง แต่ไอ้ที่
อืม
มากขึ้นก็คือหนี้สาธารณะจาก สิบล้านล้านกลายเป็น
อืม
สิบสอง ล้านล้าน แต่เราไม่เห็นอะไรดีขึ้นเลยในชีวิตเรา
อืม
นะครับ อันนี้คือสิ่งที่มันเกิดขึ้น คือใช้งบประมาณได้แบบ
ครับ
คือหัวใจสำคัญของการเป็นรัฐบาลคือการบริหารงบประมาณให้เกิดประโยชน์สูงสุด
อืม
ถ้าบอกว่า สอง ปีที่ผ่านมาเป็นยังไงก็โคตรสอบตก
อืม
ทีนี้ไอ้ผลจากการที่ไปโฟกัสเรื่องอื่น ไม่ได้ไปโฟกัส ไม่ได้จัดเรียงลำดับความสำคัญ เช่นไม่โฟกัสที่ปัญหาปากท้องอย่างจริงจัง ไม่โฟกัสที่การแก้ปัญหาเชิงโครงสร้างอย่างจริงจัง ไม่มุ่งมั่นในการทำงานนะครับ
อืม
ทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้นะครับ อ่า นะครับอย่างเช่น
อืม
เรามีปัญหาเรื่องชายแดนกัมพูชาเขมร คุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยต้องรอจนกว่าตัวเองจะพลาดอะ ถึงจะไปเยี่ยมกองทัพ
อืม
แบบนี้ก็แปลว่าอ่อนหัดถูกไหมฮะ
อืม
อ่ะ
อืม ครับ
คุณอนุทินเขาเห็นแล้วว่าบทเรียนจากเพื่อไทยแล้วคุณทักษิณเป็นอย่างไร
อืม
ถ้าคุณอนุทิน คุณเนวิน หรือใครก็ตามนะที่เป็นแกนนำของรัฐบาลในตอนนี้ยังทำแบบเดิม
อืม
หมายถึงทำในสิ่งที่ตัวเองมักจะเคยทำหรือเคยเป็น คือสนใจแต่ผลประโยชน์ตัวเองไง
ครับ
สนใจแต่เรื่องเฉพาะหน้าเนี่ย
อืม
ก็อาจจะม้วยเหมือนตัวอย่างที่เห็นก็ได้
อื
นั้นถ้าเกิดเขาไม่โง่
ม
สิ่งที่เขาจะทำก็อย่างที่เราเห็นในปัจจุบันพี่
อืม อืม
คือโอเค ครม.เห็นได้จากการแต่งตั้งครม.อันที่หนึ่งก่อนนะแต่งตั้งครม.แบ่งเป็นสองชุด
อืม
ชุดแรกก็ครม.ยี้
โควตาอืม
ครม.ต่างตอบแทน ซึ่งยี้มากนะยี้สุดๆไปเลย
อืม อืม
กับอีกครม.หนึ่งซึ่งเป็นครม.ที่เขาก็แต่งตั้งคนนอกที่มีความสามารถเข้ามา
<chuckles> อืม
ไอ้นี่ work เหมือนตอนคุณทักษิณสมัยหนึ่ง หรือตอนนายกคุณประยุทธ์เชิญคนเก่งเข้ามานะครับ
ครับ อืม อืม
เห็นได้ว่าไม่ว่าจะเป็นอาจารย์เอกนิตินะครับ หรือล่าสุดเป็นคุณสุปจี โอ้โหนี่สุดๆอ่ะ
อืม
มีแต่คนว้าวกันทั้งบ้านทั้งเมือง
ครับ
คุณสุปจีเนี่ยนะครับเข้ามาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์
อืม ๆ
อาจารย์เอกนิติเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง เสียดาย
อืม
เสียดายอย่างเดียว
ครับ
นะครับ ที่ไม่ให้อาจารย์เอกควบรองนายกไปด้วย เพื่อดูแลเศรษฐกิจทั้งหมด
อื ม ครับ
เออแล้วรองนายกไปดูหน้าตาแต่ละคนก็หัวจะปวด
อืม
ก็ตอบแทน
อืม
เป็น เป็นการต่างตอบแทน
ครับ อืม
คือ ครม.
ก็
นักเลงอะไรอย่างเงี้ย
ก็เขาเขาเขากล้าทำ
<chuckles> คือเห็นแล้วแบบโอ้ เออ
<chuckles>
เราได้รองนายกที่แบบหน้าตาแบบ
อืม
โอ้โฮ คือยังดีได้อาจารย์บวรศักดิ์มาเป็นรองนายกก็ยังโอเค
อืม ครับ
นะครับ ทีนี้กลับมาว่า ครม.แบ่งเป็นครม.ยี้โคตรๆกับครม.
อืม อืม
ที่เฮ้ยเต็มไปด้วยคนที่มีคนนอกแล้วมาอยู่ในกระทรวงสำคัญทางเศรษฐกิจในเวลานี้เนี่ยแล้วเป็นคนที่เราไว้วางใจได้
ครับ อืม
อ่ะมันก็ทำให้ดู ดู ดูโอเค
อืม
อ่ะโอเคถัดมาอีกเรื่องที่สองก็คือคุณอนุทินเขาก็ประกาศชัดนะฮะแถลงคร่าวๆว่าเขาก็จะโฟกัสที่เรื่องปากท้อง
อืม
เรื่องของการแก้ปัญหาหนี้ของประชาชนเรื่องของเอ่อความสัมพันธ์ไทยกัมพูชาเห็นไหมฮะเขาก็จะเรียงลำดับความสำคัญได้ดีแก้ปัญหาเรื่องปากท้องและก็ตามมาด้วย
อืม
สไตล์การทำงานซึ่งก็เป็นไปอย่างที่คาดหมายนะฮะ ถ้าเราย้อนเวลากลับไปดูสไตล์การทำงานของคุณเนวินแล้วกัน
อืม
เอาเป็นคุณเนวิน
ครับ
ก็จะพบว่าเขาอะเป็นมืออาชีพด้านความเป็นลูกทุ่งสุดๆไปเลย
อืม
ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะคำนี้ฮะ คือเขาเป็นมืออาชีพด้านความเป็นลูกทุ่งก็หมายความว่า ไม่ต้อง smart อะ แต่ทำงานแล้วมีประสิทธิภาพได้ผล
อืม อืม
ไม่ว่าคุณจะเห็นจากการที่เขาจัดการสโมสรฟุตบอลหรืออะไรก็แล้วแต่
อืม
หรือแม้กระทั่งตอนเขาตั้งพรรคภูมิใจไทยขึ้นมาแรกๆ
ครับ อืม
ตอนเขาตั้งพรรคภูมิใจไทยขึ้นมาแรกๆอะครับ ก็อะไรวะ ประชานิยมอยู่อะไรเป็นสุขไม่รู้สโลแกน คือเอาความว่าประชานิยมมาเพราะอะไร เพราะว่าเขาก็เรียนรู้จากคุณทักษิณมาแล้วก็ก๊อปปี้มา
อืม
นะครับ ดูได้จากอะไร ก็ดูได้จากการหาเสียงแต่ละครั้งของเขาไม่ได้เป็นนโยบายอะไรที่มีการคิดในเชิงแบบ
อืม
เชิงของการ การให้ประเทศเติบโตแข่งขันในระยะยาวไม่มี มีแต่นโยบายเอาใจประชาชนถามว่ารากเหง้าความคิดของคุณเนวินมาจากไหน
อืม
ก็มาจากคุณทักษิณที่ได้เห็น แล้วก๊อปปี้มา แต่ก๊อปปี้มาไม่หมด
อืม
ถ้าไปดูของคุณทักษิณจริงๆแล้วอ่ะ จะบูรณาการ
อืม
คือต้องแก้ปัญหาที่ข้างล่างก่อน เอาประชาชนให้แข็งแรงก่อน ประชาชน ประชาชนได้แข็งแรง ประชาชนเข้าถึงทุนได้ พอเข้าถึงทุนได้
อืม
ก็พัฒนาเรื่องนี้ เรื่องนี้ เรื่องนี้ เพื่อให้ประชาชนได้ต่อยอด
อืม
อันนี้คือตอนสมัยคุณทักษิณหนึ่ง ทักษิณสอง ใช่ไหมฮะ
อืม
แต่คุณเนวินเนี่ยเขาก๊อปแต่เรื่องประชานิยมมา
ครับ
นี่คือสไตล์เขา
อืม
เพราะฉะนั้นเดาได้ว่าถ้าเอาทุกอย่างมาผนวกกันก็คือ ถ้าเขาไม่โง่ แล้วโฟกัสที่ปัญหาของประเทศ
อืม
และมุ่งมั่นในการทำงาน
ครับ อืม
ไม่ให้เหมือนกับสองปีที่ผ่านมา ที่ควรจะมุ่งมั่นแต่ไม่มุ่งมั่น
ครับ อืม
ทีนี้ถ้าตัวเองมุ่งมั่น มีภาพของการทำงานอาบเหงื่อ
ครับ
ทุ่มเทลงพื้นที่ช่วยประชาชนทุกอย่างนะครับ
อืม อืม อืม
เอ่อ ประชาชนถูกรังแกรีบเข้าไปจัดการนะครับ ใครที่ เอ่อ เขาเรียกว่าเนี่ย คนพาลถูกขจัดอะไรเงี้ย
อืม
ถูก ถูกขจัดออกไป ช่วยประชาชน
ครับ
สี่เดือนนี้
อืม
ล้างภาพตัวเอง หมายความว่าทำตัวเองให้สะอาด ไอ้เรื่องกัญชาสังเกตนะฮะ
อืม
เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาไม่พูดถึงเรื่องกัญชา
อืม
เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อนไม่แตะ
อืม
แม้ว่าตอนที่เขาออกไปปุ๊บ แล้วพรรคเพื่อไทยก็ประกาศ เอาดอกกัญชาต้องเป็นของต้องห้ามอะไรก็ว่ากันไป ก็
ครับ
พักเรื่องนี้ไว้ สนใจที่เฉพาะหน้าไม่เอา
อืม
ไม่ ไม่ทำตัวเองให้ล่อเป้า เพราะฉะนั้น
อืม
มันเลยดูเหมือนจะดี
ครับ
โดยสรุปอะครับพี่ ดูเหมือนจะดีว่าเขาก็เดินเกม
โดยสรุป เหมือนจะดี อืม
เดินเกมเป็น
อืม
เดินเกมเป็น เพื่อให้สี่เดือนเนี้ย
อืม
จริงแล้วมันคือแปดเดือน
อืม
สี่เดือนเฉพาะกิจกับสี่เดือนรักษาการรวมเป็นแปดเดือนนะฮะ
ครับ อืม
ก็เพื่อให้ได้แต้มให้มากที่สุด
อืม ครับ
โดยวิธีการได้แต้มก็คือต้องไม่สนใจปัญหาตัวเอง แต่ต้องสนใจปัญหาประเทศ
ครับ
เนี่ยง่ายมาก
อืม
ทำแค่เนี้ยคุณได้แต้ม
อืม
พอคุณได้แต้มเสร็จปุ๊บ
อืม
ก็นำไปสู่สเต็ปถัดไป คุณก็จะได้เก้าอี้เพิ่มมากขึ้น
อืม
ได้เก้าอี้เพิ่มมากขึ้น คุณก็อยู่ในอำนาจนานขึ้น
อืม
คุณก็จะอย่างงู้นอย่างงี้ก็ว่าไปครับ
อืม โอเคก็เหมือนกับที่คุณอนุทินประกาศเมื่อวานนี้เลยนะว่าจะพยายามใช้สี่เดือนตรงเนี้ยให้มีประสิทธิภาพที่สุดนะฮะรัฐบาลนี้จะเป็นรัฐบาลที่ไม่มีวันหยุดนะฮะไม่มีเสาร์อาทิตย์นะครับไม่มีเอ่อเวลาเปิดเวลาปิดนะคือทำงานตลอดเวลายกเว้นป่วยนะครับก็
ก็
เอาว่าความตั้งใจเขาเต็มร้อย
สังเกตนะครับพูดคล้ายคุณเศรษฐา พูดคล้ายคุณเศรษฐา
อืม
พูดคล้ายคุณเศรษฐานะครับ
อืม
แต่ตอนคุณเศรษฐาทำอะไรไม่ได้มาก ตัวเองขยันอยู่คนเดียว
อืม อ่ามันมี
อาแต่ว่าโครงสร้าง โครงสร้างอำนาจเนี่ย
อืมอืม
มัน มันหลายกลุ่มก้อนมาก เพื่อไทยเนี่ย
อืมอืม
มันพาให้ทุกคนขยันไม่ได้
อืม
นะครับ แล้วไม่เดินเกมดี คุณเศรษฐาไม่เดินเกมดี ก็
อืม
ผมเชื่อว่า แต่ ค รอบเนี้ย แม้ว่าจะพูดเหมือนคุณเศรษฐา แต่
อืม
แต่การขับเคลื่อนหลาย ๆ อย่างจะน่าจะดีกว่าคุณเศรษฐา ก็น่าจะขยันจริง
ครับ อืม
ผมว่าขยันจริงอืม
อืม